ไอ้ที่กินมอนานา
สวัสดีครับ
นาการเพื่อว่าจะกัน
อ่าพบกับเราช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับ
เจ๊มอคุณ โอ้ที่เป็นคน
ภารกิจของพ่อควานวันนี้นะครับ
ดีดีเนาะ
นี่
อาเจ๊นี่เลยเนี่ยอาไปเออไปคือว่าแต่แม่เราจับช่วยเราโลก
นี่นะครับ มาช่วย แม่น้องโมกับ คุณตาคุณยายนะครับนี่
อาจีน่าจะเราเผื่อคงดีจ้าไม่ดีจ้าไหมเนาะเราจะโต
แต่ไม่มีคนนะครับ
เออพี่เนี่ยไอ้เอามาว่าไอ้เต้ทักตอนไหนทักตอน
พ่อควานมาช่วยนะครับผม นี่นะ ลูกหลานไปต่างจังหวัดนะครับ
เต้ ทักแล้วลูกที่บนกับบิ๊กเนาะ
มาดู
นี่มันชอบ แต่ก็ได้อะไรหนึ่งชุดเนี่ย
น้องชายมีบุญนะครับ นี่
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้ที่ก็ก็ไปตัดตก
นี่นะครับ ผอมมากครับผมน้อง
ไป
อายุกี่กี่วันแล้วตานี่
ฮะ
กี่วันแล้วครับนี่
โอ้เดือนเดือนกี่วันวะ
หนึ่งเดือนกับ
วันในวันที่พนาวะ
งานในวันที่มันนานไหมไอ
ไม่ได้วันที่พนาไง วันในวันที่พนา
สิบเอ็ดกันไหน
ที่สิบเอ็ดก็
วันที่สี่เมษายน
นี่นะครับ
ที่สิบเอ็ดก็ วันที่สี่ก็ขนาดเดือนกับ
เดือนกับวันกันไหนเดือนห้าหกวันอยู่เฮ้ย
หักหลอกสี่สิบเอ็ดหักหลอกสี่
นี่นะ
ก็
ที่สี่
เดือนกับ
หกเจ็ดวันนี้
เจ็ดวันเดือนกับเจ็ดวัน
อ่าหนึ่ง หนึ่งเดือนกับเจ็ดวันนะครับ นี่นะครับ
แต่ก็
อ่าคุณน้องกินนมได้นะครับ ไม่ใช่ว่ากินนมไม่ได้นะครับแม่แม่นะครับ ผมน้องกินนมได้นะครับ แต่ว่าอ่าเวลาน้องจะเข้าไปกินนม อ่าคุณแม่จะหันหนีนะครับ น้ำนมแม่มีค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำนมนะครับ
ตอนนี้กินยากระตุ้นน้ำนมแล้วน้ำนมมาแล้ว
ไม่ใช่ว่า อ่าน้ำนมเยอะครับ น้ำนมไหลไหลไหลเยอะเลยครับ ผมวันนี้ภารกิจของเราก็มาช่วยนะครับ คุณตาทำคอกเพื่อจะให้อ่าอ่าคุณยายมานี่หน่อยคุณยาย เพื่อจะให้อ่าคุณยายได้พักผ่อนบ้างนะครับ
โอ้ยยายก็เมื่อยพอยายเลยไหมเอ้ย
เพื่อ อันนี้ในจัวปะนี่นี่
<laughs> ตูๆก็แตะแกก็แตะเออเอ็บ้านเรานี่มันแสดง
นี่นะครับเพื่อจะให้ที่นี่นะครับ
จ้านี่ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ที่ติดตามช่องน้องต่ายน้องโมนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะให้เขาแข็งแรงด้วยค่ะ
นี่ นี่นะ นี่นะครับ ผมอ่า
คุณแม่คุณยายก็ป่วยกันไข้แล้ว
อ่า คุณยายไม่ได้พักมา
อ่า ไม่ ไม่ได้พักผ่อนเป็นเดือนกว่าและเดือนเจ็ดวันแล้วนะคะนี่เฝ้าเขาตลอดค่ะ
อืมเป็นเดือนแล้วครับผมอ่า เนาะ อ่า ต้องมีคนเฝ้านะครับ อ่าน้องตาย
ถ้าเฝ้าเขาก็เตะเอา
อ่า น้องพลายมีบุญนะครับ ถ้าไม่มีคนเฝ้าก็ อ่า
พ่อแต่สองตายายเนี่ยไม่ได้ไปไหนหรอก
<coughs> จะ
เดินไปไหนเลยทั้งวันทั้งคืน
แม่คุณแม่จะทำร้ายลูกนะครับ นี่นะครับบาดแผลที่
บาดแผลโดนบาดแผลเขาแม่เขาเตะมือก่อนวันเมื่อวานก่อน
อ่า อ่าโดนแม่เตะนะครับ นี่นี่ครับ โดนนะครับ
โอ้ยตีลังกาทุกวันแหละเวลาเผลอไม่ได้
อ่า เผลอไม่ได้นะครับ ต้องมีคนเฝ้าตลอดนะครับ อ่า คุณแม่จะให้น้องกินนมต่อเมื่อมีคุณตาคุณยายอยู่ด้วยนะครับ ผม ต่อเมื่อมีคุณตาคุณยายอยู่ด้วย ถ้าไม่มีคุณตาคุณยายอยู่ด้วย อ่า อาจจะมี อันตรายกว่านี้นะครับ ผม
ใช่
อ่า น้ำนมมีนะครับ
ต้องใช้
น้ำนม
อ่า
คำพู
ออก
คุณคุณ
ไว้ก่อน
แล้วจ้ามียากระตุ้นน้ำนมให้
คุณตาบีบบีบบีบน้ำนมให้แม่แม่ดูหน่อยสิคุณตา
เฮ้ย
มีน้ำนมได้เสียได้สิเออเราแค่กระแตะสิเราเดิน
อ่า
อ๋อน้องไม่ให้บีบ
มีทั้งตัวว่า
อ่ากินกิน
น้อง
น้องน้องโมถูกมีทั้งตู้ก็ว่าทุก
นมก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้
กินนมอีกแล้วกิน
กินนม
เฮ้ย
นมเออฮะ
กินนมก่อนครับ
กันนะ
ไหมไหม แต่ไปนกบินตะกองตุ้นจะตะกองวัน
น่าบล็อกฮะ ดู
เดี๋ยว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 
เออเราอยู่บินไกลๆนะครับดู
อ่ากินนมก่อนครับตาเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกินก่อนครับ
เรากำลังกินอยู่เด้อ
อ่า
แอบบินเลยกี่
แม่เจ้าล็อกหรือว่าดูดูเจ้าล็อกหรอ
เวลาดูนี่อะไรเนี่ยก็ปักจะไปดอกดูล็อกปิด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 
น่าบล็อกฮะไม่เปล่า
ออกหนึ่งน้อยออกละที่ใจมันเวลา
อ่ะดีปะบ่บล็อกเออ
เนี่ยทางแน่ทางแน่เนี่ยทางตู้ละทางตู้ละ
น่ะ
ที่ทางตู้ละที่ทางตู้
เออ ตาตาเราจังหวะไปไปไปตลอดเวลา
ไอ้หม่อม ไอ้หม่อมเลยละไอ้หม่อมเลยละเลยละ
ไอ้บล็อกเลยเดี๋ยวตาต่อไปแล้วเออ
ไอ้หม่อมมาวิ่งไอ้หม่อม
เฮ้ยเมื่อย
ไอ้หม่อมเป็นเจ้าหน้าใครไปวิ่งเข้าไอ้หม่อมไปอยู่โก
เลื่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น้ำนมมีนะครับแต่ว่า
เลื่อน
เวลาน้องจะกินนะครับแม่จะหันหนีแบบนี้นะครับผม
เลื่อน เฮ้ย
จะขยับ
เลื่อน โอ้ถอยมา
ป้า
เลื่อนมา
คุณแม่วัยสิบปีนะครับเพิ่งเข้าสิบปีนะครับน้องโมนะครับผม
ถอย ถอย
อ่าค่อนข้างที่จะไม่รับลูกนะครับอายุเขายังน้อยหรือเปล่า
ถอย เฮ้ยอาการไหนฮะเฮ้าเอานี่
มีหลายๆน้องจะกินนมฝั่งนู้นหรือเปล่าคุณตา
เออ เลื่อน อาจารย์เลื่อนไอ้พวกนั้นเนี่ยเนี่ยมาเฮ้ยนะ
อืม จะหวงเต้านะครับ
ถอย
อ่าน้อง
เรา
เฮ้ย
กินนม
นมแต่เวลาพี่ผมมือกับเรานะ
มวย อุ้ยบ้าเลย โอ้ ว้าว
ไม่ของดีกับแม่
ไปอะไรอะไร
เอาเด้อ เนี่ยนี่ดูนะบีบเนี่ย ดูถูกน้ำบีบบีบมาเออบีบมาเนี่ยนางรอไม่แล้วนะเอาไหนเพิ่งบ่เนี่ย
นี่ ไหล นี่นะครับไหลยิงพรวดพรวดเลยครับน้ำนมมีเยอะ
ดู เออ น้ำนมไหลแล้วเพิ่งไหลนี่แหละยายได้ยากระตุ้นน้ำนมมา
ครับนี่
ได้อาทิตย์หนึ่งนี่เลย
พ่อควานก็แนะนำให้แกกิน
อืม อืม
อ่าสมุนไพรด้วยนะครับผมสมุนไพรควบคู่กับยาแผนอ่ายาแผนปัจจุบันนะครับอ่าน้ำนมมีค่อนข้างเยอะนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำนมนะครับแต่
คงมีน้ำนมเยอะ มีแล้วจ้าเพิ่งมียังเพิ่งได้กินอาทิตย์
อ่าสำคัญก็คือว่าอ่าคุณแม่จะไม่ให้น้องกินนมนะครับ
เฮ้ย
เวลาน้องกินก็จะหันหน้าหนีนะครับจะเดินหนีเลยครับต้องมีคนเฝ้าแบบนี้นะครับติดตลอดนะครับ
ต้องเฝ้าตลอดป้า
อ่า
โนโม่ป้ากินก่อนไหมเต็มจะบินมันจะใส่ไหนไหม
ติดตลอดนะครับ อ่า
กลางวันพอพอทนได้กลางคืนเลย
อ่ากลางวันกลางวันนี่พอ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 ได้นะครับแต่ว่ากลางคืนอ่าคนก็จะเผลอหลับด้วยนะครับอ่า
เออกลางคืนนี้ไม่ได้รับได้นอนเลย อืม
เผลอหลับเผลอหลับวันไหนก็นี่นะครับน้องอ่าคุณแม่ก็จะเตะน้องนะครับ
อืมป้าป้า
ก็เลยเราก็
อืมนี่
วันนี้พ่อควานก็จะ
ต้องเฝ้าดูแลตลอดอย่างนี้แหละค่ะ
อ่า
เตะโดนแม่ควานด้วยขากระเพกนั่นแต่ว่าจะน้องแม่เลย
นี่นี่นะครับ
แม่ฟานก็ปวดอยู่
นี่บวมครับผม
แม่ฟานขากบวมวันก่อน
นี่โดนโดนคุณยายด้วยครับว่ายังไง
อืม อืมบายบายคุณแม่ลูกเล่คุณแม่ช่วยหนูหน่อย
นี่ นี่นะครับมือน้อยๆครับน่าสงสารมากครับผมนี่โดนตรงนี้เลยครับน้องครับผม
อื ม อืม
นี่
อืม ยาเนี่ยกินพุงมาตีลังกา
ปกติ ปกติ
ดู
ช้างเดือนเดือนกับเจ็ดวันนี้จะ
แม่ชีก็บางทีก็ตับหมดแล้วนะ
พุงก็ตลอด
จะอ้วนท้วนสมบูรณ์กว่านี้นะครับ
ไปกี่แล้วเออมาจีก็มาจีกินเลย
อ่าคุณแม่ไม่ยอมให้กินนมครับ
มาจีก็หมดตับหมดเลยนม
สายตาเอาเรื่องครับผมนี่
อ่า
แม่สายตาเอาเรื่องมากครับผม
เราตามือด้วยนะในหางาเวลามันก็ต้องแม่ไอ้ดิ
นี่ครับ พอควัน พอควันจะเข้าไม่ได้นะครับถ้าไม่มีคุณตาคุณยายอยู่ด้วยนะครับผม
อ้าว
อ่า
นั่นคือเรื่องง่ายกว่าดึงว่า ไอ้วิ่งว่ากันกว่านี้ไงจะดึงว่ะเรื่องเราไอ้ไอ้ไอ้เสียงไอ้จริงๆไม่ต้องเราไปเถอะ
อาจารย์เจ๊แน่ป้าอาจารย์เจ๊น้ำนมน้ำนมแล้ว
เปลี่ยน
ทำให้เออเปลี่ยน ทำให้เซลล์ฮอร์โมนเปลี่ยน
กินกินไปกินจาเจียกระ
เอออารมณ์จะหงุดหงิด
นี่จะเดินหนีนะครับสังเกตว่าเวลาน้องกินนมแม่จะเดินหนีนะครับ
ตุ้นแรงเกิดมากันมัวล้อลัง เจ๊ตะโก้เจ๊ตะก้อนมาก่อนนะกินมาเออจะให้
นี่ อ่าพอ
จะกินน้ำนมละ
แน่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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเลย
เอาอีกแล้วครับ จะเอาอีกแล้วครับเมื่อกี้นะครับ
จะนอนทับลูกจะนอนทับลูก
ถ้าจะกินก็เอาตาหนีบไว้หนีบ
อ่า
เฮ้ยนะ
นมไว้
เอียงตัวเลยครับผม
ไอ้ก็ได้นะฮะ
เผลอไม่ได้นะครับเผลอไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีคุณตาคุณยายอยู่คุณอ่าน้องแย่แน่นอนครับ ผมเราก็เลยจะว่า
ตาก
จะมาทำกั้นนี่นะครับ แยกน้องไว้ต่างหากนะครับ กั้นคอกนะครับ เพื่อให้คุณคุณตากับคุณยายได้พักผ่อนได้บ้างครับ ผมเพราะว่าหนึ่งเดือนแล้วครับที่แก อ่าไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับกลัวก็กลัวเวลาบางครั้งคุณคุณเฒ่าคุณแก่นะครับ บางครั้งอาจจะวืบได้นะครับ ผม อาจจะวืบได้นะครับ
อะ
ฝาก
อืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ คุณตาคุณยายและช่องของเราด้วยนะครับผม
อาวุธประจำกายที่น้องจะกินจะกินนม
อ่า
ต้องสู้หอกประจำ
นี่อาวุธประจำกายของคุณยายนะครับ ผมเวลา
ต้องมีอาวุธเตรียมไว้เผื่อเขายังไงก็ได้
เวลาที่คุณ
จิ้มไว้
คุณแม่มาให้น้องกินนมนะครับ เลี้ยงแม่โมมากี่ปีแล้วครับ คุณยาย
สามปีจ้ะตั้งแต่สามปีออกจากแม่มาเลยจ้ะ
อ่าตั้งแต่แยกออกจากคุณแม่มาเลยครับคุณยายเป็นคน
ก็ดูแลเขาตลอดนะ
อ่าเป็นคนดูแลนะครับ ผม
ดูแลตั้งแต่สามปีมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ครับนี่ก็ค่อนข้างจะ
จนถึงได้เขามีน้องอีกค่ะ
ค่อนข้างจะรักคุณยายนะครับแม่มูนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างจะรักคุณยายมากอ่าเป็น
รักทำไมคุณยายขาเคล็ด
ครับผม แต่พลาดนะครับทำคุณยายขาเคล็ดซะแล้วนะครับ ผม <laughs> ทำคุณยายขาเคล็ดซะแล้วนะครับ อ่า ต้องเฝ้าแบบนี้ตลอดนะครับ น้องถึงจะได้กินนมไม่งั้น แม่ไม่ให้กินนมแน่นะครับ
อ่า
นี่น้องจะเข้าไปกินนมแม่ก็จะเดินหนีแบบนี้แล้วครับ ผม
ได้
อ่า เราก็มาช่วยทำคอกนี่สายตาไม่เป็นมิตรเลยนะครับ
อ่า
สายตาไม่เป็นมิตรกับใครเลยนะครับ
เฮ้ย
ตาเอาเรื่องมากครับผม
เกิดอ่ะแม่แม่
อยากเออเตะวิ่ง
โก้
ไหวว่าทำก็ซุ่มจ่าแบบว่า
พระเจ้าพระคุณ
บ๊ายบายเนี่ยตุ่มตุ่มรู้จักกันมาเหลือเนาะแม่ จ่าบอกกลับคืนกันมากก็มาสลายละ
อันนี้เรามาช่วยทำคอกคุณตานะครับผม
แรงแรงเร็วเร็วเร็วชีวิตไว้ เร็วกดย้อย
เอา
เร็ว
ถ้าถ้าเป็นแบบนี้คุณตาคิดว่า อ่า จะมีจะหาให้แม่เลี้ยงให้น้องไหมคุณตา นะ
ก็หาแม่เลี้ยงที่ไหนครับ
อ่า
มันมีแล้วเนาะ
เพราะว่าอยู่ไกลเหลือเกินที่นี่ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีแม่ลูกอ่อนเหมือน
มีก็มีก็มีสวนนงนุชนู่น
อ่ามีก็มีสวนนงนุชแต่อ่าเขาจะยอมหรือเปล่านะครับ ผม
เขาไม่ให้เข้าออกแล้วตอนนี้
ครับผมก็
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดมันก็ยากลำบาก
อ่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด
ขนาดผมว่าจะย้ายไปดูที่ แบบนี้ลูกค้าตลอดตกไปแล้ว
หมายสวัสดิ์ที่เราเป็น
เล็บนิดนึง
เมื่อเมื่อวานก็โดนโดนโดนที่เล็บไปด้วยเนี่ยนี่นี่ทางนี้เนี่ย
นี่โดนฝั่งนี้ด้วยนะครับผม
นี่นี่ เนี่ยทางนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่โดนฝั่งนู้นด้วย
นี่โดนตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เกือบเล็บเกือบเล็บหลุด
เกือบเล็บหลุดเลยนะครับโดนฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ไอ้ไอ้วิธีชอบว่า
เนี่ยถลอกตรงนี้แล้วก็ต้นตรงนี้
ก็จะลง ตรงนี้นะครับถ่ายใกล้ๆเลยครับผมแบบประชันชิดเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่แล้ว
นี่นะครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ผมชื่อพายมีบุญครับ
เจ๊เนาะ
ไปมีบุญกับปักล็อก
ก็น่ารักอยู่บ่ไปให้ก็ก็รอไอ้
อ่า
ไปปอนให้
หัวปลีหัวปลีเคยให้กินไหมยาย
กินกินค่ะ กินตอนออกใหม่ๆค่ะ
กิ ครับกิโลเท่าไหร่ครับผมหัวปลี
เดี๋ยวนี้กิโลยี่ยี่ห้าบาทจ้ะนี่
กิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับหัวปลีครับมีแม่แม่ถามพ่อควานมาครับว่า
จ้ะ ก็ซื้อให้เขาตั้งแต่เขาออกใหม่ๆก็ได้กินดีพอประมาณสักพักก็ได้ให้กินเลยค่ะนี่ช่วงนี้ไม่ได้กินค่ะ
กิโลเท่าไหร่นะครับ ครับ ครับผม ช่วงนี้ไม่ได้กินเลยครับ หัวปลีนะครับอ่าแม่แม่ท่านใด สนใจก็อ่าอย่าลืมนะครับผมอ่า อ่าคุณตาคุณยายน้องต่ายน้องโมนะครับทางช่องของท่านนะครับผมอ่าหรือจะผ่านมาทางอ่าช่องพี่นครทองน้องธงไทยก็ได้นะครับผม
เอาดุนบิดด้วย เอายักบิด
นะครับพ่อควานก็จะมาเรื่อยๆนะครับ จะมาดูแลคุณตาคุณยายเรื่อยๆนะครับผม
เนี่ยก็ไปบาบาให้ไม่ตัดชุดอันเออหัวปีมาเลยตัดอันนี้ไอจ่า
ครับ นี่นะครับผม
เออเราไปเราตันเปียพุงเคยไหมจ่ามาเอาตัวนั้นเฮ้ย
อ่า ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับผม
คนนั้นก็มาโบยเปีย
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดี
จ่าที่จ่าที่ที่เราซื้อไปจ่า
ก็เตือน
ครับ
ที่ปาก
เตือน
ผม
ตัดทุนป่ะ
เออวาดากิน